ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากใช้ได้โคตรนาน แล้วก็โคตรอันใหญ่ เป็นตัวแรกเลยที่เราเห็นรู้สึกว่าแบบอันนี้มันจะต้องได้เป็นเจ้าของ คืออย่างแรกเลยคือ packaging น่ารักมาก คือบิงเป็นคนซื้ออายแชโดว์เยอะโคตร ถ้าอันไหนสวยๆอะซื้อหมด ซื้อหมด มันแทบจะไม่ใช่รองพื้นแล้ว มันแทบจะเป็นสกินแคร์อันนึงเลยฮัลโหล
มันแทบจะเป็นสกินแคร์
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เรากลับมาอีกแล้วกับ Favorite Makeup ประจำปี 2021 นะคะ ก็เข้าสู่ซีซั่น Favorite ทำหรือเปล่าบอกเลยว่าทำแน่นอน แล้วก็ทุกคลิป no sponsor นะคะ ใช้เองอยาก review เองชอบจริงๆ ปีนี้เรารวม makeup มาให้ทุกคนอยู่ในกล่องนี้นะคะ ว่ามีชิ้นไหนยังไงบ้างแต่ละชิ้นคือบอกเลยว่าใช้แล้วชอบจริงๆนะ เป็นว่าใครรอ Favorite อยู่ก็อย่าลืมว่ากดไลค์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหมวดแรกนะคะ ก็คือรองพื้นก่อนนะคะ เป็น foundation ที่บิงใช้แล้วชอบประจำปี 2021 บิงคัดมาให้เพื่อนๆ มีตั้งแต่งานปกปิดจนถึงงานผิวนะ ซึ่งเราเป็นคนผิวมัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ใช้มันจะเป็นแนว matte เน้นเรื่องของการปกปิด แต่ว่าบางอันก็จะบางเบานะคะ ไม่ค่อยมีอะไรที่ดูวาวๆมันๆมาก เพราะว่าบิงใช้แล้วแบบหน้ามันจะมันมาก เอาเป็นว่าใครหน้ามันเหมือนกันก็ดู foundation จากคลิปนี้ได้เลยอ่ะมาเริ่มที่ใช้แล้วชอบที่สุดนะคะสำหรับรองพื้นนะคะ เป็นของ Givenchy นะรุ่น Velvet เป็นตัว Radiant Matte Fluid Foundation นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเอาจริงได้มาตัวสุดท้ายของปีเลย BA ที่ Sephora อเมริกาเขาแนะนำว่าให้ใช้ Givenchy ซึ่งเราก็แบบเฮ้ยมันดีหรอ เพราะเราก็ไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้ใช่ไหมก็เลยบอกเขาว่าอยากได้รุ่นที่มันเป็นแบบ matte แล้วก็ไม่หนาจนเกินไปเขาก็แนะนำรุ่นนี้มา ซึ่งจะบอกว่ารุ่นนี้บิงลองใช้แล้วบิงชอบมาก คือบิงรู้สึกว่ามันเป็นรองพื้นที่ปกปิดโอเค แล้วก็คุมมันได้ดี คือใช้ที่ไทยตั้งแต่เช้ายันเย็นอะยังรู้สึกว่าผิวสวยอยู่ คืออันนี้คือข้อดีเลยของรองพื้นอันนี้นะบิงคิดว่าเป็นรองพื้นที่คุ้มค่ากับการลงทุนนะ คือใช้แล้วผิวสวย โดยเฉพาะคนที่เป็นคนผิวมัน แต่ถ้าผิวแห้งไม่แนะนำเลย โดยเฉพาะเวลาไปเที่ยวแบบหนาวๆ อย่างล่าสุดที่เราไปเที่ยวมาแล้วเราพกตัวนี้ไปใช้คือแห้งมาก ก็คือแนะนำว่าเหมาะกับการใช้ในอากาศบ้านเรา แล้วเป็นคนผิวมันอยากได้รองพื้นที่ปกปิด แล้วก็สีแบบไม่ drop ระหว่างวันตัวนี้โอเคมากๆนะคะ สีที่บิงใช้จะเป็นเบอร์ 05 Matte Honey นะคะ รุ่นนี้มันจะมีสีให้เลือกอาจจะไม่เยอะมากนะ แต่โดยรวมคือรุ่นนี้ดีงามมากขวดหนึ่งจะอยู่ที่ 30 ml ข้อเสียคือบิงไม่ชอบคือฝาจุกอันนี้มันอะไม่ค่อยอยู่บางทีใส่กระเป๋ามันก็จะชอบกระจายมาแล้วบางทีคือรองพื้นมันก็จะหกไงอ่ะตัวต่อไปนะคะที่เราชอบมากๆของปีนี้นะคะ ก็คือของ Rare Beauty นะคะ เป็น foundation ที่โคตรงานผิวปกปิดได้ดี งานผิวสบายผิว ถ้าเทียบกับตัว Givenchy บิงว่า Givenchy จะมีความ matte มากกว่า แต่อันนี้ผิวจะออก glow มากกว่านะคะ แล้วก็ใช้ได้ everyday เลย แล้วก็ราคาเบาด้วย จริงๆบิงชอบนะ Rare Beauty เป็นเครื่องสำอางของเซรีน่าใช่ปะคือถือว่าเป็นแบบระดับโลก แต่ว่าเขาทำราคาออกมาบิงว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ แล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมากๆ สีที่บิงใช้นะคะ ก็คือ 190W นะคะ ข้างในอันนี้มันก็ง่ายอย่างหนึ่งคือมันไม่เลอะเทอะมันก็จะเป็นแบบตัวแต้มแบบเนี้ย คือยิ่งใช้กับฟองน้ำอ่ะจะผิวสวยมากเลยนะ แล้วเป็นผิวที่แบบผิวสวยทนทั้งวัน คือถ้าอยู่ไทยอ่ะไม่ใช้ Givenchy อันนั้นช่วงแรกๆบิงก็จะใช้อันนี้นะ อย่างทริปที่ล่าสุดไปเกาะลงเกาะล้านมาที่เป็นแนวทะเล ก็จะใช้ตัวนี้ตลอด คือผิวสวยปกปิดโอเค แล้วก็ราคาน่ารักนะคะ เป็นอีกตัวที่ชอบในปีนี้แล้วก็อยากแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราชอบสำหรับรองพื้นปีนี้สำหรับคนที่โคตรชอบความงานผิวนะ ก็แนะนำเป็น Chanel Les Beiges นะคะ เป็นรุ่นที่เพิ่งออกมาเลยเป็น Water Fresh Tint นะ ซึ่งด้วยความที่เป็น Water มันคือเบาม มากๆ feeling เหมือนแบบเอาน้ำมาทาหน้า ข้อเสียเลยคือมันไม่เหมาะสำหรับคนที่มีรอยหรือว่าอยากได้การปกปิดมากๆ ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เลยนะ ถ้าใครอยากหาอะไรที่เบาๆ หน้าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ไม่ได้มีรอยสิวเยอะแยะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากคือใช้แล้วผิวมันจะฉ่ำมากๆนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราไปใช้ในที่อากาศหนาวๆ หรือว่าไปต่างประเทศอะเป็นว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าพกไปมากๆนะคะ แล้วเวลาเราใช้เราต้องคนก่อนอะเราต้องใช้แปรงมาวนๆๆซึ่งเขาก็จะมีแปรงของเขามาเลยนะ แล้วพอเราวนๆๆเสร็จปุ๊บ texture มันจะเป็นน้ำแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นใครที่แบบหารองพื้นที่โคตรเบาจริงๆ ตัวเนี้ยมันเบามากๆ มันแทบจะไม่ใช่รองพื้นแล้ว มันแทบจะเป็นสกินแคร์อันนึงแล้วคือมันเบาแบบซึมเข้าไปเลยกับผิวนะบิงไปหาที่เคาน์เตอร์มาว่าตัวใช้ตัวนี้ใช้รองพื้นต่อได้ไหม
มันแทบจะเป็นสกินแคร์อันหนึ่ง
เขาบอกว่าแบบไม่แนะนำก็คือให้ใช้ตัวเดียวไปเลย เพราะว่าในเนี้ยมันก็มีความเหมือนปกปิดแล้ว อย่างที่บอกคือใครชอบแนวผิวฉ่ำๆ ผิวมันจะวาวๆแบบเนี้ยซึ่งบิงเอาไว้ใช้บางทีเวลาเราถ่ายงานหรือเราแบบช่วงที่หน้าเราไม่เป็นรอยอะไรเลย แล้วเราอยากได้ลุคผิวใสๆเหมือนเราไม่ได้แต่งหน้าแอบว่าแบบไม่ได้แต่งอะไรเงี้ย ก็ตัวเนี้ยตอบโจทย์ โดยรวม 3 ตัวของปีนี้ที่เราแนะนำนะ ก็ถ้าใครมีรอยอยากได้ปกปิดเยอะๆอ่ะเป็นคนที่ผิวมันมากๆ แนะนำ Givenchy คือ Givenchy จะตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 คือใช้ Everyday Look อะของ Rare Beauty อะราคาน่ารักแล้วก็ใช้กับ Everyday Look ได้ แล้วก็อันสุดท้ายคือของ Chanel คือเน้นงานผิว glow จริงๆ แต่ cushion ที่ใช้แล้วชอบมากๆ คือของแก้มนะ ก็คือของ Jovina Cosmetic อันเนี้ยเป็นตัวที่เราใช้ตอนทริปไปอเมริกาทุกวันทั้ง2ทริปข้อดีเลยคือ มันเป็นรองพื้นที่สีมันไม่ drop แล้วก็มันไม่เลอะแมสเลอะน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับรองพื้นที่เราใช้บางอันมันจะเลอะแบบโหถ้าใช้แมสสีขาวคือมันจะติดแมสเต็มเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราไปเที่ยวแล้วเราใช้ แต่พอเราเอาออกมาดูแบบเฮ้ยมันไม่ได้เลอะเยอะขนาดนั้นซึ่งเรารู้สึกว่ามันเกาะผิวได้ดี แล้วก็ให้ลุคผิวที่ดูฉ่ำแต่ว่าอาจจะไม่ได้ปกปิดดีเท่ากับรองพื้น อย่างวันนี้บิงก็ใช้อันนี้มาจะได้ผิวที่ดูแบบ glow glow หน่อย คือจะไม่ได้ matte จนเกินไป คือบิงรู้สึกว่ามันเป็นรองพื้นที่สามารถใช้ได้กับทั้งผิวแห้งแล้วก็ผิวมันผิวผสมใช้ได้หมดเลย แต่อย่างที่ทุกคนเห็นคือถ้าเป็นรอยอย่างรอยสิวอย่างเงี้ยไม่อยู่ก็คือถ้ารอยดำหรือว่ารอยแดงเยอะๆอ่ะอาจจะต้องใช้เป็นคอนซีลเลอร์ช่วยด้วยหรือว่าใช้เป็น foundation แทนเพราะตัวเนี้ยคือก็ไม่ได้ปกปิดแบบเวอร์ขนาดนั้น ซึ่งสีที่บิงใช้บิงใช้เบอร์ 3 เป็นสี Warm Ivory ก็คือเป็นสีที่พอดีกับผิวเราเลยนะบิงชอบอย่างหนึ่งคือของแก้มอ่ะมันจะทำ cushion ที่สีออกโทนแบบคนไทยอ่ะคือจะเป็นโทนแบบเหลืองๆหน่อยเนาะคือไม่ติดชมพูมาก อันต่อไปที่เราชอบนะคะคุยแล้วยังตัดใจจากอันนี้ไม่ได้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ถ้าถามว่าคอนซีลเลอร์ที่แนะนำมากที่สุดคือ Hourglass นะคะ ปกปิดดีมากไม่ตกร่องปกปิดแบบเอาอยู่มาก
ใต้ตาจะรอยสงรอยสิวคือใช้ตัวนี้ได้หมด
เราเคยพูดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ซื้อมาแท่งหนึ่งอ่ะใช้ได้ตลอดแล้วก็คือใช้ได้นานมากๆ ทุกคนมันคือคอนซีลเลอร์ที่แบบใหญ่มาก อันเนี้ยของ Too Faced Born This Way นะคะ Multi Use Concealer นะคะเขาบอกว่าเป็น Super Coverage คือถ้าใครที่อยากได้ความปกปิดที่มากกว่า Hourglass ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากใช้ได้โคตรนาน แล้วก็โคตรอันใหญ่ตัวข้างในมันจะเหมือนกัน มันก็จะเป็นแบบ applicator มาแบบนี้ ซึ่งอันนี้ขนาด 15 ml คือใช้นานก็ยังไม่หมด ตัวเนื้อ texture คือส่วนตัวบิงว่าอันเนี้ยมันปกปิดได้ดี แต่ว่ามันจะมีความเบา เป็นอีกตัวที่น่าลงทุน หาซื้อได้ใน Sephora นะคะ ลองไปเลือกได้เลยว่าสีไหน คือถ้าเทียบกัน 2 อันนะของ Hourglass อะมันจะมีความ matte มากกว่าของ Too Faced นะทุกคน ถ้าใครแบบเป็นคนผิวมันมากๆบิงว่าอันเนี้ยเลิศมันไม่ค่อยหลุด แต่ว่าถ้าใครแบบอยากได้ปกปิดด้วยแล้วก็เบาๆหน่อยตัวเนี้ยตอบโจทย์อันนี้เป็นอันที่เราชอบมากๆ อยากแชร์ คือบิงเป็นคนซื้ออายแชโดว์เยอะโคตร ถ้าอันไหนสวยๆอ่ะซื้อหมดซื้อหมด ซึ่งส่วนใหญ่ palette ตาบิงจะชอบใช้ของแบรนด์เกาหลี เพราะว่าเราชอบความ glitter ที่แบบเยอะๆเต็มๆแบบ glitter แน่นๆ ซึ่งแบรนด์สายฝออ่ะ glitter มันยังไม่ชัด ซึ่งอันที่บิงชอบแล้วบิงอยากเชียร์มากที่สุดให้ทุกคนซื้อนะ Color Glam บิงซื้อมาจากในร้าน Multy นะคะ ต้องบอกก่อนว่าซื้อมา 2 ตลับแล้ว ตลับแรกซื้อใน Multy ตลับที่2ซื้อจากร้านนี้เดี๋ยวจะขึ้น IG ให้นะคะ สวยมาก เป็นอะไรที่แบบ everyday look จริง ๆ ของบิงนะ คือบิงจะใช้อันนี้ตลอด เพราะว่าปีที่แล้วบิงทำสีผมสีอ่อนใช่ไหมซึ่งปกติเวลาเราแต่งหน้าเราจะชอบแต่งโทนให้มันรับกับสีผมซึ่งอันเนี้ยจะเข้ามากๆกับสีผมที่บิงทำอย่างบางทีเป็นโทนส้มๆชมพูก็จะหยิบ palette นี้มาใช้แล้ว glitter โคตรชัด palette เนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันจะมีทั้งเป็นแบบ glitter เป็นแบบ shimmer ซึ่ง shimmer ชัดมาก ซึ่งเอาจริงๆมันสามารถแต่งลุคออกมาได้ลุคนึงเลยทั้ง palette นี้แล้วก็มีแก้มให้ด้วย แล้วก็มีตัว contour ให้ด้วย อันนี้เป็นสีเบอร์ 02 Romantic Cube นะคะ ใครหาโทนออกแนวแบบ rose gold ตัวนี้ตอบโจทย์มาก ซึ่งปกติเวลาเราแต่งหน้าเราก็ชอบแต่งโทนแบบออกทองๆเนาะ เพราะมันทำให้หน้าเราดู bright สีเนี้ยเป็นสีที่ใช้มาตลอด เดี๋ยวจะลองปาดให้ดูนะคะ บ้าดูโคตรชัดอะแล้วมันวาวแบบวาวไม่ไหวอะเนี่ยคือมันเป็น palette กันตายแบบชนิดที่ว่าถ้าวันไหนไม่คิดไม่ออกว่าแต่งหน้ายังไงบิงก็จะหยิบมาแต่งเลยก็คือเอาสีชมพูลงเปลือกตาแล้วก็ตามด้วย glitter ลงทับแล้วหลังจากนั้นเอาแปรงหัวตัดอะมากรีดสีน้ำตาลเป็นอายไลเนอร์ก็จะเป็นลุคประมาณวันนี้ที่เราแต่งเอาง่ายๆว่าครบแล้วราคามันน่ารักมันเป็นแบบ palette หลักร้อยที่ทุกคนควรจะมีนะคะสีสวยมากๆอันต่อไปนะคะที่อยากแชร์ของ Peripera นะคะเป็นสี Allow Brown คือเป็นอันที่แบบเพิ่งได้มาใช้ตอนช่วงที่ทำผมสีเข้มแล้วก็เลยใช้บ่อยมากๆเพราะว่าจริงๆ palette โทนสีน้ำตาลมันค่อนข้าง everyday look อยู่แล้ว อย่างที่บิงชอบคือมันจะมี 2 โทนใน palette เดียวฝั่งหนึ่งมันจะเป็นโทนออกส้ม และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโทนสีน้ำตาลนูดไปเลย ซึ่งใน palette เนี้ยก็ครบมีทั้ง matte shimmer glitter แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกวันทุกลุคนะคะแล้วสีอย่างอันเนี้ยบางทีเราเอาแบบปัดแก้มก็ได้ คือ glitter อันเนี้ยก็ชัดเหมือนกันจะลองจิ้ม glitter ให้แต่ว่าก็จะไม่ได้ชัดเท่าอันเมื่อกี้นะ เป็นโทนที่แบบถ้าเพื่อนๆคิดไม่ออกว่าวันนี้เราจะแต่งหน้ายังไงดีก็คือซื้อ palette นี้ไปอ่ะได้แต่งตามแน่นอน แบบมันใช้ได้กับทุกวันอะ ไปเอาแบรนด์สายฝอบ้าง อันนี้เป็นอันที่เพิ่งซื้อมาตอนที่ไปอเมริกานะคะ ของ Anastasia ตอนนี้ที่ไทยก็มีใน Sephora เป็นตัวสี Primrose คือโทนสีมันหลากหลาย อันนี้ก็คือมันจะไม่ได้จับกลุ่มเป็นแค่แบบโทนสีเดียว มันจะมีทั้งโทนแบบแดงๆ ม่วงๆ แล้วก็โทนน้ำตาลด้วยใน palette นี้ แต่ว่า palette นี้ที่บิงซื้อเพราะบิงชอบ glitter แล้วบิงเห็น glitter มันแล้วบิงรู้สึกว่าแบบพอมาลองแล้วแบบเฮ้ยมันมีความสายเกาอยู่ แต่ glitter shimmer ของฝั่งฝอมันจะไม่เหมือนกัน คือมันจะเน้นความวาว มันไม่ได้จะออกมาเป็นแบบเม็ดแบบบุ้มๆเลย แต่อันเนี้ยสีชัด คือ palette ของ Anastasia มันจะสีชัดอยู่แล้ว คือถ้าทุกคนแตะแค่นิดเดียว มันชัดแล้วมันไม่ fall out ใน palette มันจะมีแก้มให้ด้วย ซึ่งแก้มก็มา 2 สีเลย ก็จะเป็นโทนแบบคือปัดแก้มแบบอ่อนๆหน่อย แล้วก็อาจจะตามตรงเนี้ยตรงกลาง คือมันชื่อ palette Primrose และสี Primrose อะก็คือสีนี้สีม่วง ซึ่งเป็นสีที่แปลกไม่ค่อยเห็น แล้วปรากฏว่าได้ใช้จริงๆ เพราะว่ามันจะออกโทนเห็นว่าเขาจะจับกลุ่มมาฝั่งเนี้ยเป็นโทนชมพู โทนชมพูแดงๆ ซึ่งพอเป็นชมพูแดงๆ แล้วมันมีส้มตัดใดๆอะคือมันเข้ากันมาก มันจะเป็นม่วงที่แบบไม่ได้ม่วงแนว Cool tone อะมันเป็นม่วงแบบ warm tone อะซึ่งเรารู้สึกว่ามันสามารถใช้ได้นะแม้ใน everyday look อย่างวันนี้บิงแต่งชุดหวานๆบางทีบิงก็จะหยิบแบบโทนสีพวกเนี้ยมาแต่ง palette เกาหลีอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบคือไม่มีกระจก อันเนี้ยมันมีกระจกแต่งหน้าง่าย แล้วก็ทนมากคือบิงทำหล่นอะไรเงี้ยก็ไม่พังไม่เป็นอะไรเลย เลยรู้สึกว่าแบบมันคือ palette ที่สามารถซื้อมาใช้แล้วแบบใช้ได้ยาวๆ เดี๋ยวเราจะลองแบบสี glitter ให้ดูว่ามันออกมาเป็นยังไง มันไม่เหมือนกันกับของเกาอะคือถ้าเทียบความสีชมพูอันเนี้ยกับอันนั้นอะของสายฝอมันจะมีความเป็น glitter เหลือบๆอะมันไม่ได้ glitter แบบจัดๆอะเหลือบๆในที่นี้คือเหลือบๆให้ตามันดูแบบมีมิติอะอันนี้คือลอง glitter จาก palette นี้ให้ดู เดี๋ยวลองปาดสีม่วงที่ชื่อ Primrose สีของ palette นี้ให้ดู มันจะเป็นม่วงที่มีความ glitter อยู่ข้างในอะโอ้ยสวยมาก เห็นว่าบอกแล้วว่าสวยมากๆ เป็นแบบม่วงออกชมพูอะ แล้วก็อันสุดท้ายสำหรับ palette ตานะคะ ของ Stylenanda TCE รุ่นนี้เป็นรุ่นที่บิงชอบมาก อันนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เราเรียกได้ว่าเหมือนซื้อ palette เขาตลอด แล้วก็ถ้าไหนออกมาใหม่ๆ ก็จะซื้อเรื่อยๆ ของในคอลเลกชันนี้ที่เราชอบก็คือ TCE Multi Eye Color Palette นะคะ อันนี้สี Some Def มันจะเป็นโทนออกชมพู คือมันเป็นอะไรที่มันไม่เหมือนกันเลย คืออันนี้ตามสีเลยสีมันจะเป็นโทนแบบตุ่นๆชมพูเนาะ อันนี้บิงก็ไม่มี palette สีนี้นะ แล้วบิงก็ไม่ค่อยเห็นด้วย แต่มันเป็นโทนชมพูนูดอะที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าปัง ปีที่แล้วล่าสุดคือทำผมแบบถ้าเป็น cool tone จะหยิบ palette เนี้ยมาใช้บ่อยมากๆ ยิ่งถ้าเป็นทำผมโทนน้ำเงินหรือสีเทาที่มันเป็น cool มากๆอะถ้าแต่งหน้าโทนชมพูอันเนี้ยมันจะขับสีผมทำให้แบบว่ามันดูเด่นขึ้นมา ว่าถ้าสมมติเราทำผมสีน้ำเงินแล้วเราแต่งหน้าโทนน้ำตาลอะคือมันไม่เข้ากันเลยทุกคน ก็แนะนำว่าถ้าใครอยากทำผมโทนสีสีคิดไม่ออกว่าจะแต่งตายังไงดี แนะนำว่าถ้าใครทำ cool tone ให้ซื้อ palette พวกโทนสีนูดมาใช้โดยเฉพาะที่มันติ่งแบบชมพูชมพูให้ทุกคนดูสีมันจะเป็นสีแบบโคตรนูดทุกสีเลย คือเป็นสีที่ใช้ได้จริงๆ แต่ว่า glitter palette เนี้ยมันจะเป็นเม็ดๆเหมือนกัน มันจะเน้นเหลือบๆมากกว่า คือพอทาออกมา มันเป็นเหลือบๆอะมันไม่ได้เป็นเม็ดๆเหมือนกับของ Color Glam หรือว่าของ Peripera นะ แต่โดยรวมคือถือว่าเป็น palette ที่ครบ ใครทำผมสีเข้ม cool tone อยู่หา palette ตาไปตำนะคะ อันนี้ คือจะบอกว่าอันเนี้ยแข็งแรงกว่าอันเนี้ย แบบด้วยความ palette ใดๆ แข็งแรงกว่า ตัวนี้คือถ้าซื้อมาก็ดูแลดีๆอย่าทำหล่น เพราะหล่นครั้งเดียวคือไปเลยอ่ะต่อไปมาที่ blush on กันนะคะสำหรับ blush on ซื้อมาใช้แล้วชอบสุดอันแรกก่อนก็คือของ Rare Beauty นะคะ เป็นตัวแรกเลยที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบอันนี้มันจะต้องได้เป็นเจ้าของ เพราะว่ามันน่าตำมาก สีที่บิงแนะนำนะ Nearly Berry คือมันจะมีหลายโทนมากๆ แต่ว่าสีเนี้ยบิงชอบมาก คือมันเป็น cream blush ที่คืออย่างแรกเลยคือ packaging น่ารักมาก และใช้ได้นานมากตลับอะไรใด ๆ คือดีจริง ข้างในมันจะเป็นกระจกแบบนี้ แล้วเป็นตลับแม่เหล็กพกพาง่าย ที่แนะนำสีนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นสีที่ทาแล้วสวยเดี๋ยวเราลองเพิ่มให้ดู blush เขาอะบิงรู้สึกว่าแบบมันเกลี่ยง่ายเนี่ย แต่คือความ cream blush อะมันจะไม่ได้ทนเท่ากับ blush ปกติอยู่แล้วอะปกติบิงใช้อันนี้แล้วบิงก็จะชอบใช้แบบเป็น blush แป้งอะทาทับมันก็จะทนมากขึ้นแต่ปกติเราชอบใช้สีนี้มาก คือสีเนี้ยถ้าวันไหนแต่งหน้าเราคิดไม่ออกอะก็จะหยิบสีนี้มาทาแบบ everyday look หรือว่าวันง่ายๆ ก็จะใช้อันนี้ทาตลอดเลย อันที่ 2 ไปอยู่ไหนมา เราเพิ่งซื้อมาใช้ของ Charlotte Tilbury Pillow Talk Cheek to Cheek Intense ซึ่งเป็นสีที่โคตรสวยทุกคนนี่มันคือ blush on ของความนัวชัดๆ คือปกติเราก็จะไม่ค่อยซื้อ blush on ที่เป็นโทนแบบนี้ เพราะว่าเป็นคนชอบใช้ blush on สีแบบแรงๆเนาะแบบสีแบบแดงไปเลยไม่ก็ส้ม แล้วพอเห็นอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันจะปังไหมนะ แล้วพอเราลองซื้อมาใช้มันปังมาก ตลับของ Charlotte Tilbury ทำดีมาก คือตลับมันบาง มันพกพาง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันแข็งแรง มันทนทานนะคะ
คือจะแต่งหน้ายังไงจะทำผมสีไหนจะแต่งตัวแบบไหน
blush อันนี้คือถือว่าเป็น blush ที่ทุกคนอ่ะควรซื้อแล้วก็มีไว้เลย มาที่อันต่อไปนะคะ เป็นอันที่ใช้บ่อยมากๆก็คือ NARS Orgasm นะ เป็นสีเขาเรียกว่าสีกันตาย จริงๆอ่ะเราก็ใช้มานานแล้วแหละ แต่ว่าปีนี้หยิบมาใช้บ่อยมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ว่ามันเข้ากับสีผมเกือบทุกๆเลยอ่ะที่บิงทำคือมันเป็นเหมือน 2 in 1 blush บวกไฮไลท์ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบการปัดไฮไลท์แบบปะทูหรือว่าแบบเฮ้ยเล่นแสงเวอร์ๆแต่ตัวเนี้ยคือมันได้ความฉ่ำจริง คือถ้าทุกคนปัดกับหน้าปุ๊บอะจะรู้เลยว่าแบบมันสวยอะจากหน้าที่แบบดู matte matte อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองปัดเพิ่มให้ดูเนี่ยเห็นปะ ตรงที่แบบนูนๆของหน้าเราอะมันก็จะเล่นแสงขึ้นมาทันทีอะคืออันเนี้ยบิงชอบมากเพราะบิงรู้สึกว่าบางทีเราก็อาจไม่ได้ชอบทาไฮไลท์มากมาย ตัวเนี้ยก็เลยเป็นตัวที่เราใช้บ่อยๆ เวลาเราแต่งหน้าแบบไม่ได้เยอะมาก อันเนี้ยควรมีติดบ้านถือว่าเป็น blush on กันตาย ใครชอบ cream blush อันนี้เป็นแบรนด์สายฝอของ Tower 28 นะคะ Beach Peach Lush Out นะคะ เป็น cream blush ที่สีชัดมาก และเลื่อมาก คืออันนี้มันจะต่างจากของ Rare Beauty ตรงที่ว่า Rare Beauty เป็น cream blush ที่เน้นความ matte ไปเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็น cream blush ที่เน้นความละเลื่อ เพราะฉะนั้นทริปไหนที่เราจะออกแดดหรือว่าเราไปทะเลอย่างเงี้ย อันที่บิงจะหยิบมาใช้คืออันนี้ เพราะว่าสีมันนัวมาก แล้วบางทีเราใช้แปรงช่วยเวลาเราใช้พวก cream blush คือเอาจริงแค่ปั๊มเดียวแล้วปั๊มที่หน้า คือสีอันเนี้ยชัดมาก แล้วเป็นสีที่แบบออกแนว coral นิดๆ ซึ่งมีรู้สึกว่าสีเนี้ยสวยนะคะ ใครหา cream blush ดีๆอยู่อันเนี้ยน่าตำแต่ว่ายังไม่เข้าไทยอาจจะต้องหาจากร้าน pre-order นะคะ เราชอบ packaging เขาด้วยทำออกมาน่ารักดี อันต่อไปอันนี้เป็นแบบแท่งของ Hourglass เวลาเราใช้อ่ะเราก็ใช้คู่กันเลย cream blush ที่เป็นแท่งข้อดีคือมันไม่สกปรกง่าย คือบิงรู้สึกว่ามันใช้แล้วแบบมันทนอ่ะ ถ้าเป็นแบบตลับอย่างนั้นอ่ะมันก็จะแบบนิ้วเราลงบ้างอะไรเงี้ย แต่อันนี้เวลาบิงใช้บิงก็แค่ขีดเนี้ย1 2 3แล้วเราก็ใช้แปรงแทบๆๆๆอ่ะมันก็คือจะได้ลุคแบบงานผิว อย่างอันเนี้ยจะเหมาะมากวันที่เราอยากได้ผิวสวยๆ จะหยิบตัวนี้มาใช้บ่อย แล้วสีมันเป็นสีแบบเนี่ยเห็นป่ะทุกคนให้ดูเนื้อละเลื่อไหมแล้วเราก็ใช้อันเนี้ยแถบๆอย่างเงี้ย ผลลัพธ์คือมันละเลื่อจริงเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยใครหา cream blush ที่เป็นแท่งแล้วก็ใช้ง่ายๆบางที cream blush บางคนไม่ชอบใช้เพราะรู้สึกว่าแบบใช้นิ้วแล้วบางทีมันก็เป็นปื้ดๆเนาะแต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่าสีมันสวยมาก แล้วอย่างบางทีเราก็ใช้ตัว NARS เมื่อกี้แล้วเราก็ปัดทับไปอีกทีหนึ่งมันก็จะได้ความดูสุขภาพดีมากขึ้นคิ้วปีนี้นะคะที่ชอบ 2 อัน เนื่องจากว่าเราทำสีผมที่แบบกัดสีผมแล้วผมมันอ่อนมากมาตั้งแต่ช่วงกลางๆปีที่แล้ว แล้วคนก็ถามเรื่องคิ้วเยอะมากว่าแบบทำสีคิ้วหรอ หรือว่าใช้อะไรเขียนคิ้วก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าอันที่มีใช้บ่อยๆ อันแรกคือเลย Cosluxe Slim Brow Pencil เป็นสีลาเต้ซึ่งสีเนี้ยจะเป็นสีที่อ่อนที่สุด แล้วบิงชอบแปรงเขียนคิ้วที่มันหัวเล็กแค่นี้ อันเนี้ยมันเป็นแปรงที่หัวเล็กเหมือนดินสอแบบนี้เลยอะเล็กมาก ข้อดีเลยคือสำหรับคนที่สักคิ้วอย่างเงี้ย บางทีเราไม่อยากเขียนเยอะ ซึ่งเราใช้แค่อันเนี้ยแบบขีดขีดขีดแล้วก็แบบเขียนเขียนเบาๆ แล้วก็ปัดปัดซึ่งมันอะเหมือนเข้าไปในจุดที่เราอยากได้ง่ายขึ้น หรืออย่างบางทีอย่างเงี้ยคิ้วบิงตรงไปใช่ไหมบิงอยากเพิ่มความขอบตัดเนี่ยบิงก็ใช้ดินสอเขียนไปเลยแล้วราคามันดีงามด้วย แล้วยิ่งถ้าทำผมสีอ่อนอะแนะนำให้ซื้ออันนี้ด้วยเลย อันนี้คือ the best ของ mascara คิ้วของ Etude Color My Brow นะคะ สี Blondie Brow ก็คือสีที่อ่อนที่สุด ซึ่งเวลาเราปัดคิ้วอะคือมันไม่เป็นก้อนแล้วมันเกาะสีคิ้วคือเปลี่ยนเลย คลิปแต่งหน้าหลังๆ ก็จะใช้อันนี้บ่อยมาก ไม่ว่าจะทำผมสีไหนเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสีที่เรา ใช้ได้กับทุกสีผม ใครกัดสีผมหรือเป็นคนชอบคิ้วอ่อนอะแล้วหามาสคาร่าคิ้วดีๆที่เปลี่ยนสีคิ้วอะแนะนำของ Etude เพราะว่าอันนึงอะมันแค่ 200 กว่าบาทแล้วมันใช้ได้นานอยู่ อันนี้เป็นของ Peripera นะคะ เป็นแบรนด์เกาหลี มันจะเป็นปากกา ซึ่งปากกาอันเนี้ยมันเป็นสีน้ำตาล เป็นอะไรที่แบบโทนสวยเขียนง่าย เนี่ยเส้นมันจะประมาณเนี้ยคือสวยอะคือมันเลิศอะสีชัดเส้นสวยแล้วก็ไม่เลอะเทอะข้อดีของ liner แบบนี้มันก็จะเน้นความไม่เลอะเทอะของตาอยู่แล้ว ก็ปกติเวลาเขียนก็จะใช้อายแชโดว์แล้วก็ใช้เป็น gel liner แล้วก็ค่อยใช้อันนี้ทับสุดท้าย อีกอันนึงที่แนะนำของ Maybelline นะคะ เป็นตัว Hyper Sharp Liner อันนี้ที่ชอบเลยคือหัวมันเล็กมาก เวลาเขียนอะเราสามารถ control ได้เลยบางทีเราอยากได้เป็นแบบขนตาตาล่างมินก็จะใช้อันนี้เขียน ซึ่งเส้นมันจะเล็กกว่าอันเมื่อกี้เนี่ยเส้นมันจะแบบเขียนเล็ก ๆ ได้เลยเนี่ยเห็นไหมเราก็เลยชอบอันนี้มากแล้วมันเหมือนพู่กันเวลาเราเขียน แล้วของ Maybelline อะมันถูกแล้วมันทนนะคะ ก็คือสีดำแบบชัดจริง ๆ ไม่เลอะเทอะนะคะอันนี้คือ the best ของบิงแล้วกัน เป็นของ Make Up Forever Aqua Resist Color Pencil ใช้ทุกคลิปที่แต่งหน้าข้อดีของ gel liner เวลาก่อนจะซื้อเราต้องดูคือเราต้องหาอันที่มันกันน้ำจริง ๆ แบบใช้แล้วมันไม่แพนด้าเพราะว่าพวกเนี้ยเวลามันแพนด้าคือมันย้อยแบบมันไหลหนักมาก แต่อย่างอันเนี้ยโคตรดีคือโคตรทนใช้ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นจะร้อนแค่ไหนจะไปทริปไหนก็คือไม่หลุดไม่เยิ้มไม่เลอะไม่เทอะอันนี้ข้อดีคือแล้วมันเหลาได้ คืออย่างบางทีเราหัวทู่แล้วเราก็สามารถถอดมาเหลาได้เลย ใครที่แบบเฮ้ยถอดใจกับ gel liner แล้ว
แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางอันมันไม่สวยเลยมันใช้แล้วมันเลอะไปหมด
แต่ว่าถ้าใครที่แพนด้าจริงๆ ลองมาลองตัวนี้แล้วจะชอบจริงๆ เพราะว่ามันทนมาก แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ Maybelline New York Eye Studio Lasting Drama Gel Liner ล่าสุดที่สั่งที่ไทยคือกดสั่งจากใน Lazada เพราะว่าในวัตสันมันไม่มีขายแล้ว แล้วคือรุ่นเนี้ยบิงชอบมาก มันจะเป็น gel liner แบบนี้เลย ซึ่งบิงชอบ gel liner แบบนี้ เขียนแล้วมันสวย ข้อดีคือมันเป็น gel liner แบบนี้ใช่ไหมเราก็จะมีพู่กัน แล้วเวลาบิงเขียนตาอย่างเงี้ยเราก็จะมาเขียนสไตล์เราแบบนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นอะเราก็จะใช้แปรงที่มันเป็นแปรงหัวตัดแบบเนี้ยลากมันไปอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้มันสวยมากเลยเวลาเขียนที่ตาเราก็จะลากไปอีกทีหนึ่งเงี้ย มันก็จะได้แบบความฟุ้งๆ ถ้าเป็นแบบที่เป็นดินสอแบบ gel liner ธรรมดา มันจะไม่สวยเท่านี้ อันนี้คือสวยมาก คือส่วนตัวรู้สึกว่าอันเนี้ยมันทนนะ ถ้าใครชอบแนวแบบเขียนตาสไตล์ cat eye smoky eye เลย แนะนำว่าซื้ออันนี้เพราะมันสามารถแบบเขียนได้แบบทุกแบบเลย คือเราจะแบบเอาขึ้นแค่ไหนสีมันจะชัดมากๆ แล้วเราใช้คู่กับแปรงหัวตัด ปัง แนะนำว่าใครที่ชอบแต่งตาสายฝอตัวนี้ต้องซื้อ เอยอยากจะมาป้ายยา 2 อันที่บิงใช้แล้วชอบปีนี้นะคะ อันแรกยี่ห้อเดียวกัน Color Glam มันเป็นอันเดียวกับไอตัว palette ตา แต่ว่าคือก็ไม่รู้ทำไมยี่ห้อนี้ glitter มันได้ใจมาก อันนี้สีเบอร์1คือมันเป็นสีที่ออกเป็นโทนแบบสายรุ้งอะแบบวิบวับวิบวับแบบแนวเพชรๆอะแต่มันจะไม่ได้เหลือบทองนะ อันนี้มันจะเหลือบสีเงินแบบนี้ จะเป็นแบบชมพูเงิน packaging น่ารักมาก แล้วก็ข้างในมันจะเป็น glitter เม็ดใหญ่ๆแบบนี้ แล้วคือข้อดีของอันเนี้ยแปรงมันดีมาก บางอันมันจะแหลมเกินไปแล้วเวลาใช้มันจะลำบากใช่ไหมแต่อันนี้คือไม่เป็นเลยอะสี Milk Shadow นะคะเบอร์1คือมันสวยแบบแต่งน้อยๆ แล้วเราขี้เกียจทาอายแชโดว์บิงทาเนี่ยแค่เปลือกตา แล้วก็เขียนอายไลเนอร์สวยเลย คนก็จะถามว่า อุ๊ย ใช้ glitter ของอะไร คือของอันเนี้ยใครชอบเม็ดใหญ่ๆไปที่ยี่ห้อนี้แล้วแบบติดทนทั้งวันนะคะ เม็ดอยู่ตรงไหนก็เกาะอย่างนั้นไม่มี fall out อันต่อไปของ Peripera เหมือนกัน อันนี้เบอร์ 05 อันนี้จะเป็นออกโทนแบบทองๆหน่อย อันนี้เราจะชอบเอาไว้ทาแบบใต้ตา จะเป็นสีออกโทนแบบ pink gold rose gold มันอันนี้จะออกแบบทองทองหน่อย แต่บิงว่าสวยทั้งสองสีเลยนะ แปรงมันเล็กมันก็สามารถทาในจุดที่เราอยากให้มันอยู่ตรงนั้นได้ สีก็คือสวยเหมือนกัน แนะนำทั้งสองอันเลย แล้วก็ของเกาหลีราคาไม่แพงด้วยนะคะสำหรับ bronzer ที่เราชอบที่สุดนะคะ Luminous Bronze Light นะคะ เป็นตัวที่ขายดีมากๆ เป็น Lighting Bronzer ของเขา ซึ่ง bronzer อันเนี้ยข้อดีคือมันจะไม่เหมือน bronzer ปกติที่เราใช้ แล้วแบบบางทีมันไม่นัว คืออันเนี้ยมันนัวแล้วมันแบบไม่เข้มจนเกินไปอ่ะ คือสีเนี้ยดีมากเลยนะสำหรับคนที่ผิวสีเดียวกับบิงหรือว่าโทนอะไร คือบิงว่ามันใช้ได้หมดเลยตัวเนี้ย แก้มกี้คือเป็นคนป้ายยามาบอกว่าให้ไปซื้อแล้วเราก็ไปซื้อตามแล้วก็เอ้ยเออมันใช้ดีจริงว่ะแล้วตลับหนึ่งอ่ะคือมันราคาสูงจริงแต่มันใช้ได้นานมากเลยนะ แต่อันเนี้ยทาไปปุ๊บแค่แบบวนๆอย่างเงี้ยแล้วทาคือนัวเนี่ยเราก็จะใช้แบบตามตรงเนี้ยให้มันแบบว่าจมูกมันชัดขึ้น แล้วมันไม่โปะอ่ะนี่คือมันปัดยังไงมันก็นัวแบบเรา contour แก้มยังไงมันก็สวย คือสีมันจะเป็นแบบลาย marble แบบนี้เป็น signature ของเขานะคะ มาสคาร่าบ้างยืนหนึ่งของบิงปีนี้ Only One ของ Maybelline นะคะ รุ่น Sky High คือเป็นรุ่นที่แบบเรา pre-order มาตั้งแต่ก่อน มันยังไม่เข้าไทยนะตอนนี้ก็คือเอาเข้าเหอะคือมันดีมากสำหรับคนที่มีปัญหาแบบเดียวบิงคือเป็นคน
ขนตาน้อย ขนตาบาง แทบจะไม่มีขนตา
ตัวนี้คือดีมากๆ อย่างแรกเลยคือตามชื่อ Sky High คือขนตานี่สูงปื๊ดจะถึงคิ้ว คือปัดอันนี้ที่ไรปุ๊บขนตาจากสั้นๆนะทุกคนขึ้นไปได้แบบเยอะมากๆ แล้วคือเหมาะมากๆ โดยเฉพาะคนที่ขนตามันไม่ค่อยอยู่อ่ะให้ไปซื้อเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือหัวมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเวลาปัดแล้วมันไม่ค่อยเป็นก้อน คือถ้าบางทีอะอย่างบางอันอย่างเงี้ยถ้าบิงใช้ที่มันเป็นแบบหัวแบบเนี้ยสำหรับเราเป็นคนที่ตาเล็กแล้วก็ขนตาสั้นใช้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเลยรู้ว่าเวลาปัดอะเลอะไปหมดเลย อีกอย่างหนึ่งคือถ้าบางทีเราใช้ขนตาที่แบบผิดแบบอะมันจะหนักเกินไป โดยเฉพาะคนที่ขนตาบางๆอะบางอันมันหนาจริง มันเพิ่ม volume จริง แต่ว่าใช้แล้วแบบขนตามันตกลงมา แล้วมันก็จะกลายเป็นเลอะไปหมดเลย เพราะว่ามันเหมือนแบบเน้นแค่ volume แต่มันไม่ได้เน้นความยาว แต่ตัวนี้ของ Maybelline อะมันเน้นความยาว แล้วมันยาวจริง ๆ มันยาวแบบเนี่ยให้ทุกคนดูคือมันยาวแบบยาวขึ้นมาเยอะมาก เพราะปกติบิงเป็นคนไม่มีขนตาเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวที่แบบรังสรรค์มาก ใช้ทุกทริป ตั้งแต่กลางปีมาจนถึงตอนนี้ก็ยังใช้อยู่แล้ว โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Favorite Makeup ประจำปี 2021 ของเรานะคะ เพื่อนๆ น่าจะโดนป้ายยาไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตาม Favorite Lipstick ในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าจะมีอะไรมาป้ายยากันบ้าง เอาเป็นว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์